สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศอังกฤษเมืองยอร์กซิตี้นะคะ ตอนนี้แม่นุ้ยก็กำลังจะทำขนมปังไว้รอเด็กๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำแล้วก็ส่วนผสมกันนะคะ วันนี้แม่นุ้ยใช้แป้งทำขนมปังโฮลวีตนะคะ แป้งขนมปังแม่นุ้ยใช้ทั้งหมด 300 กรัมค่ะ ผสมกับเกลือ 1.5 กรัม หรือว่าปลายหยิบมือ ส่วนนมแม่นุ้ยใช้นมสดนะ นมสดแม่นุ้ยจะใช้ทั้งหมด 170 กรัมค่ะ เสร็จแล้วแม่นุ้ยก็จะนำนมสดไปอุ่นในไมโครเวฟประมาณ 10 วิค่ะ หลังจากนั้นก็จะนำน้ำตาลลงไปผสมในนมประมาณ 30 กรัมนะคะ คนน้ำตาลให้ละลาย เมื่อน้ำตาลละลายดีแล้ว ก็ตอกไข่ลงไปผสมด้วยค่ะ 1 ฟอง หลังจากนั้นก็คนให้ไข่แตกค่ะ ส่วนใครที่แพ้นมนะคะ ก็สามารถใช้น้ำอุ่นแทนได้ หลังจากนั้นแม่นุ้ยก็จะใส่ยีสต์ลงไปผสมด้วยอีก 5 กรัม คนให้ยีสต์แตกตัวหลังจากนั้นก็พักไว้เพื่อให้ยีสต์เขาทำงานประมาณ 5 นาที เมื่อได้ที่แล้วนะคะ ก็นำส่วนผสมส่วนเปียกมาผสมกับส่วนผสมแห้งของเราค่ะ แม่นุ้ยก็จะค่อยๆเทนมลงไปนะคะ จะแบ่งเทประมาณ 3 ครั้ง แล้วก็ใช้ไม้พายผสมแป้งกับนมให้เข้ากันค่ะ แม่นุ้ยจะไม่เทรอบเดียวนะคะ เผื่อว่านมหรือว่าของเปียกของเราจะเยอะเกินไป แล้วก็จะทำให้แป้งของเราแฉะมากเกินไป แม่นุ้ยก็เลยจะค่อยๆเทแล้วก็ผสมลงไปแบบนี้นะ เมื่อแป้งกับนมผสมกันได้ที่แล้วนะคะ แม่นุ้ยก็จะย้ายมานวดที่เคาน์เตอร์ค่ะ แม่นุ้ยลืมบอกไปนะคะสำหรับใครที่ไม่มีแป้งขนมปังที่บ้านก็สามารถใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ทำได้เลยนะ สูตรนี้ใช้ได้ทั้งแป้งสาลีอเนกประสงค์แล้วก็แป้งขนมปังเลยค่ะ แม่นุ้ยใส่เนยสดก่อนนวดนะคะ ลงไปด้วยประมาณ 30 กรัม ส่วนระหว่างที่นวดแม่นุ้ยก็จะโรยแป้งสาลีอเนกประสงค์หรือว่าแป้งขนมปัง ให้ทั่วแผ่นซิลิโคนของแม่นุ้ยด้วยนะคะ เพื่อเวลานวดแป้งโดของเราจะไม่ได้ติดกับแผ่นซิลิโคน หลังจากนั้นก็นวดแป้งโดไปเรื่อยๆ เหมือนแบบที่แม่นุ้ยทำเลยนะคะ แม่นุ้ยใช้เวลานวดประมาณ 20 กว่านาทีเลยนะ นวดจนกว่าแป้งเขาจะขึ้นฟิล์มแบบนี้นะคะทุกคน เสร็จแล้วแม่นุ้ยก็จะทำแป้งโดเป็นก้อนกลมๆแบบนี้นะ เพื่อที่จะพักแป้งในโถที่เราเตรียมไว้ก่อนหน้านี้ ก่อนพักแป้งในโถแม่นุ้ยก็มีฉีดน้ำมันมะกอกลงไปด้วยนะคะเพื่อแป้งโดของเราจะไม่ได้ติดในโถมากเกินไปค่ะ หลังจากนั้นแม่นุ้ยก็จะพักแป้งโดไว้ประมาณ 1 ชั่วโมง เมื่อครบ 1 ชั่วโมงแล้วก็เป็นเวลาที่เราจะมาขึ้นรูปกันค่ะ แม่นุ้ยก็จะไล่ลมออกจากแป้งก่อนนะคะ แต่ก่อนที่จะไล่ลมแม่นุ้ยก็จะเอาแป้งมาชั่งน้ำหนักก่อน เพราะตอนที่เราผสมส่วนผสมเข้าไปแล้วนะคะ แป้งของเราก็จะมีน้ำหนักมากขึ้น แม่นุ้ยก็เลยจะชั่งแป้งก่อน เพื่อเวลาที่เราตัดแบ่งแป้งก็จะได้เป็นก้อนเท่าๆกัน วันนี้แม่นุ้ยก็จะตัดแบ่งทั้งหมด 7 ก้อนนะคะ ตัดแป้งนวดแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่นุ้ยก็จะทำเป็นก้อนกลมๆแล้วก็จะรีดแป้งแบบไม่บางนะ แล้ววันนี้แม่นุ้ยก็จะใส่ไส้ช็อกโกแลตด้วย พอใส่ไส้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำแป้งเป็นก้อนกลมๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะนวดไปมา ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะทุกคน เสร็จแล้วก็นำแป้งโดของเรามาวางเรียงกันในถาดได้เลย วันนี้แม่นุ้ยก็เลือกที่จะใช้แม่พิมพ์ สำหรับทำเค้กนะคะ ก็จะแบ่งได้เป็นทั้งหมด 7 ก้อนค่ะ หลังจากนั้นแม่นุ้ยก็จะรับด้วยฟิล์มพลาสติกแบบนี้นะคะ แล้วก็จะพักแป้งไว้อีกประมาณ 3 ชั่วโมง เมื่อแป้งของเราฟูได้ที่แล้วนะคะ แม่นุ้ยก็ใช้เนยทาบนแป้งโดอีกรอบนึงค่ะ
ย
หลังจากนั้นก็นำเข้าไปอบในเตาอบได้เลย วันนี้แม่นุ้ยใช้ไฟอยู่ที่ 170 องศา อบทั้งหมดประมาณ 25 นาทีค่ะ เมื่ออบออกมาแล้วแม่นุ้ยก็จะใช้เนยทาบนขนมปังของแม่นุ้ยอีกรอบนึงเพื่อขนมปังของเราจะได้เงาแล้วก็น่ากินมากขึ้นค่ะ
อืม
ทาเนยตอนที่ขนมปังร้อนๆได้เลยนะคะ ขนมปังโรลโฮลวีตไส้ช็อกโกแลตของแม่นุ้ยเสร็จแล้วหน้าตาก็จะได้ประมาณนี้ค่ะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นอาหารว่างของเด็กๆหลังจากที่เลิกเรียนมาแล้วก็หลังจากดินเนอร์นะคะ พี่ลุกกับน้องไอวี่เมื่อรู้ว่าวันนี้แม่นุ้ยทำขนมปัง ก็รีบทานดินเนอร์ให้เสร็จเลยค่ะ เพื่อจะได้มากินขนมปังต่อ เพราะว่าแม่นุ้ยไม่ได้ทำขนมปังให้เด็กๆได้กินนานแล้ว เด็กๆก็คือชอบขนมปังที่แม่นุ้ยทำมาก เพราะว่าเมื่อก่อนนี้แม่นุ้ยทำบ่อยมากเลยค่ะทุกคน ส่วนคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ